สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยใช้งาน 1 คันนะครับ ใครที่เน้นหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆแน่นอน NISSAN FRONTIER นะครับ ปี 2006 โฉมสุดท้ายนะครับ 2.5 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ตัวนี้อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สนใจไปดูรถได้เลยนะครับ ที่รังสิตนะครับ สภาพงามๆครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักและก็ใช้น้อยนะครับ เข้ามือที่ 2 ใครซื้อจะเป็นมือที่ 3 นะครับ ลองชมดูได้เลยสภาพงามๆนะครับ1ในร้อยกับสภาพแบบนี้หาได้ยากครับ 159,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามต่อรองได้เลยนะครับ สภาพสวยๆ เอาไปใช้งาน เอาไปสร้างเงินสร้างงานกันได้เลยนะครับ วิ่งมาโดยประมาณนะครับ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอนรับประกันได้เลย ชวนชมเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ แบบนี้หาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ปี 2006 โฉมสุดท้ายก่อนปรับโฉมนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ทดลองทดสอบขับได้ที่รังสิตนะครับ และที่ใครสนใจจริงๆนะครับ อยู่บ้านไกลนะครับ โทรสอบถามเจรจาราคา ให้เขาขับส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ รถถึงบ้านเงินไม่หาย รับรองรับประกันให้เลยครับ น้องคนนี้ไว้ใจได้คัดรถสวยๆมาขายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบสนใจ เน้นให้โทรเจรจา ถ้าอยู่ใกล้ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามา ถ้าล้างแล้วอาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ถึงสมาชิกในช่องนะครับ ผมเลยขอเข้ามาลงไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่าผมชี้เป้าชี้สภาพเบื้องต้นนะครับ ถ้าเข้าตาและสนใจตรงกับความต้องการของสมาชิกนะครับ ไปซื้อได้เลยครับ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเลยครับ ดูลอน กระบะได้เลยครับ เนียนๆครับ หาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ สภาพงามๆแบบนี้ราคาแบบนี้สวยเลยครับ คุ้มแน่นอน เอาไปสร้างเงินสร้างงานต่อยอดได้แน่ๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดน สภาพท้ายๆงามๆหน้าเดิมๆนวลๆเลยครับ ลองชมดูได้ นี่นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ ถ้าสนใจจริง ถ้ามันเข้าตาแล้วชอบอยากได้ต้องไปดูตัวจริงนะครับ ตัวนี้ 2.5 เทอร์โบนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ลองชมดูด้วยตาของท่านคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้อึดทนถึกแน่นอนนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่อึดก็ไม่ต้องดูตัวอื่นแล้วครับ ถ้าใครอยู่สายกระบะจะรู้จัก NISSAN FRONTIER แน่นอนครับ ลองชมดูได้สนใจให้รีบโทรเจรจาสอบถามกันไปก่อนเลยนะครับ งามๆครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่ๆครับ ไม่ต้องซื้อ มือหนึ่งหรือซื้อแพงๆก็ได้ครับ ซื้อแบบนี้ใช้งานยาวๆครับ อะไหล่มีช่างเก่ง ไปไหนก็ซ่อมได้ครับ รุ่นนี้ลองศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถ้าถูกใจถูกตาให้รีบโทรเจรจาสอบถามแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานสร้างเงินได้แน่นอนครับ ต่อยอดมีแคปมาแล้วเดินทางได้ใกล้ๆหลายคนครับไปเลย ถ้าชอบถ้าใช่ต้องรีบแล้วนะครับ สภาพงามๆนี่นะครับ ก็มีแคปมาให้ด้วยนะครับ ก็นั่งข้างในได้อยู่งามๆแบบนี้นะครับ หาชมยากแล้วครับ ถ้าไปที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้ครับ จัดไปได้จัดเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ถ้าชอบโทรเลยครับผม